ตัวนี้ตายังเขียวเลยนะตอนไปซื้อมาแบบขึ้นหลังไหลฟืดฟืดเลยนะครับเนี่ยนี่นะนี่ลองชิมดูเธอชิมดูแล้วเธอจะร้องขอชีวิตจะได้มันตอนเย็นเนาะ
ลองขออีกแล้ว
เอ้าลองเคี้ยวดูอย่าเพิ่งลืม
กรอบมาก
ลองเคี้ยวอีกนิดนึง
หวาน
อ่ะ คือเน้นความสดอะเนาะ ผมขอหมึกน้ำจิ้มเดิมนี่แหละ
หมึกดำ
ตอนเย็นมีอย่างนี้เนี่ย สวรรค์บ้านนาอยู่ไหนเนี่ย
มันยังดูดมืออยู่เลยอ่ะ
อะไรเนี่ยปองคุณ
หิว
เฮีย
มาสวัสดีครับ Family ตลอนทัวร์สวัสดีครับปองคุณ
บางคนเล่นละ
สวัสดีครับ
สวัสดีงามไม่เป็นยังไง
อะไร วันนี้พาไปกินหมึกช็อตหมึกอันนี้มาลุงเด่นกินเองนะอันนี้
มันดูดมือบางคนอยู่เลยอ่ะ
สดมากครับเรามาอยู่กันที่
เจ๊กะจี
เขาเรียกอะไรหาดสวนสน
ค่ะหาสวนๆค่ะ
หาดสวนสนที่จังหวัดระยองครับวันนี้ก็เลย โอ้ขับรถมาไกลมากเมื่อวานนี้กี่กิโลนะเราเดินทางกันมา
เกือบ200
300 กว่า 350 400 กิโลครับก็ขับมา5
300กว่า
ชั่วโมงกว่าครับจาก
คือไม่ได้พักเลย
อีสานจากจังหวัด
โคราช
นครราชสีมาเนาะจะมาถึงที่ระยองนะครับโอ้โหพี่น้องก็ไกลพอสมควรวันนี้เราอยู่กันที่หาดสวนสนครับพี่น้องนี่เอารถตู้มาจอด
ค่ะ
ชาร์จแบตพอคุณจะเล่นน้ำเดี๋ยวทำเมนูกันที่นี่ชิมดูหน่อยไหม
อย่างนี้อะไรคะ
อันนี้แหละ
อ๋อนี่เหรอให้น้องไฟชิมเหรอ
สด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 
มันจะแซ่บแล้วนะ
ต้องมาดูไปดูช่องลุงเด่นนะว่ามันสดขนาดไหน
อุ้ยนี่มันดูดกันอ่ะ
อย่าเอาหัวไป
อ้าวไหนว่ากลัวกลัวแล้วจะเอาหัวอีก
มันน่ารัก
น้ำจิ้มเฮียเจ้านี้บอกไว้เลยว่าครับน้ำจิ้มเจ้านี้
ค่ะอร่อย
หวังว่ามันจะไม่ดูดคอลูกนะ
แซ่บ
โคตรเทพน้ำจิ้มแซ่บ
อืม อืม
เมื่อกี้ลุงเด่นกัดเป็นตัวนะครับสองตัวสองช็อต
กรอบ
ถ้าเรากินแบบตัว
อิ่มเลยแหละ
อืม
เราอาจจะจอดรถตากแดดนะ
เฮียบอกว่าวันนี้ถ้าเราเดินออกไปอีกประมาณ อีกชั่วโมงนึงหมดวันนี้
ไปเอา
ใช่ไหม
พอคุณจะกินเหรอ กินก็กินดิ อะไรเนี่ย
ให้มันดูดน้ำไป
ให้มันดูดน้ำก่อน
อ๋อไม่ดูดหรอกพวกลุงเด่น
มันไม่ใช่เป็นตัว
Family
ทำไมพี่ก็นั่งเนาะ
เนี่ยย่างนิดๆหน่อยๆมีหอยนางรมมานั่งกินได้นี่คือเราต้องจอดรถตากแดดนิดนึงนะครับเพราะว่าผมต้องการชาร์จแบตโซลาร์เซลล์
ตรงนี้เย็นดีกว่า
เมื่อคืนนอนกันเปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับมาระยองก็นอนในรถสบายๆนี่วันนี้เราก็จะ มีอะไรกินก็มากินกัน
อาบางคนถือเสื้อ
แครอทก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะปูเสื่อนั่งกินข้าวกันครับพี่น้องนั่งริมหาดนี่แหละ
อยากเล่นน้ำแล้ว
ที่แรกว่ามี plan ว่าจะไปเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีนะไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วก็ไปกินแต่ว่ารีสอร์ทที่เราจะไปจองกันมันเต็มหมดอ่ะ
ค่ะมันเต็มหมดเลย
มันเต็มหมดเลย
พอไป4-5ที่ไม่มีเลย
รีสอร์ทเขา
ขายดีขายดี
รีสอร์ทแบบว่า พักคืนนึงแล้วก็กินบุฟเฟ่ต์ทะเลแล้วก็ไปเล่นปะการังดำน้ำดูปะการังอย่างนี้มันเต็มหมดครับ
มันมีบานาน่าโบ๊ทเลย
มีอยู่ต้องได้ขี่แล้ววันนี้ มาเราก็จะทำเมนูเล็กๆกันนะครับเป็น อะไรทำเมนูเล็กๆนั่งกินข้าวกันเล็กๆบรรยากาศ
ป้องคุณอยู่ไหนแล้วล่ะโอ้นู่น
นู่น
มีความสุขจังเลย
มีหมึกช็อตมีหอยนางรม กินโรงเรียนไปกินหมึกช็อตมา2 ตัว อร่อยมากแล้วก็อิ่มมากด้วย อันนี้หมึกหอมเนาะ
หมึกหอม
นี่หมึกหอมนี่หมึกหอมกับหมึกอะไรน่ะ
หมึกกระดองกับหมึกหอมเมื่อกี้หมึกกระดองนี่หมึกหอม
อันนี้หมึกหอมนี่ดูพี่น้องตายังเขียวอยู่เลยครับเมื่อกี้ตอนซื้อมาแบบเขียวๆเลยนะ
ลุงแดดไปให้ดูเลยก็ได้
วิวสวย เดี๋ยวให้กล้องดูหน่อยเนี่ยเขียวๆเลย ตามันยังแบบเขียวๆนะให้ดูหน่อยนี่ให้น้องให้ดูนี่ ก็เมื่อกี้ตอนเราซื้อมาหลังมันยังดิ้นกรวบกรวบอยู่ หลังมันยังแบบเป็นคลื่นใสนี่ตายังเขียวอยู่ครับถือว่าสดมากเลยเนี่ยนะก็จะทำซาซิมิอะไรกัน ซื้อหมึกมาเท่าไหร่นะเมื่อกี้590 บาท
590 บาท
ได้5 ตัว
ค่ะ
อ่ะ
เราจะแลกยังไงเนี่ย
เดี๋ยวพี่แล่ให้ก็ได้เดี๋ยวต้องเอาหมึกมันออกก่อน
ค่ะ
นะ ก็เป็นบรรยากาศครับเนี่ยจอดรถชาร์จแบตไว้ก่อนตากแดดหน่อย แล่เอาหมึกมันออกแล่ยังไงก็ได้แล่เถอะ
ถ่ายอย่างนี้เลยเหรอ
แต่ตัวนั้นจะทำซาซิมิไหม
ตัวไหน
ตัวหมึกหอมมันแหละ
หมึกหอมทำซาซิมิ
ก็อร่อยนะ เคยเห็นที่ไปที่มาของคำว่าหมึกกระดองไหมเขาจะมีกระดองซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ย เราก็เห็นไหมกระดองแข็งๆเหมือนกระดองเต่าเลยเนาะ หนักกับกระดองนี่นะเนี่ยกระดองเต่า กระดองหมึกกระดองเนี่ย เนื้อใสๆเลยเธอดู เนื้อใสๆน่ากินเลยเนี่ย ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆย่างเลย สดๆเดี๋ยวพี่จะกินซาซิมิตรงนี้ให้ดู
โอเค
มา เดี๋ยวจะปาดซาซิมิตรงนี้ให้ดูเดี๋ยวจะลองชิมดูครับพี่น้อง นี่ตัวนี้ตายังเขียวเลยนะตอนไปซื้อมาแบบขึ้นหลังไหลฟืดฟืดเลยนะครับเนี่ยนี่นะนี่แต่หัวมันยังเขียวตามันยังแบบกล้องดูใกล้ๆหน่อยดูตามันนะครับเขียวๆเลยครับ ตาแบบเขียวๆเลยครับเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวลองชิมดูอันนี้หมึกหอมผมจะซาซิมิกินเลยดีกว่า กินอะไรมันดี นี่ท้องมัน น่าจะกรอบๆนะ เนื้อเรายังกินเนาะ ปกบ้านไปถึงเชียงรายมันไม่ได้สภาพอย่างนี้นะ
ปะทู
ฮะ
ก็ตินไงแท้
จุเนาะ จุหมึก และอันนี้เป็นหมึก <laughs> หมึกน้ำดำที่ผมไปกินหมึกช็อตมาเมื่อกี้น้ำจิ้มเจ้านี้เขาใส่วาซาบิอร่อยมาก นี่นะพี่น้อง จุ หมึกสด นี่แล้วก็น้ำจิ้มอาจจะดูไม่น่ากินแต่น้ำจิ้มเจ้านี้อร่อยมากครับเพิ่งไปกินมาเมื่อกี้นี่ อร่อยอยู่ น้ำจิ้มของ น้ำจิ้มเจ้านี้อร่อยมาก ไม่ต้องย่างหรอก มันมีความหวานเนาะ เคี้ยวกรุบต้องชิมคำหนึ่ง
ปลามันกำลังขึ้นมาไง
น้ำพริกตักเรียกอะไรเอา แซ่บกว่าจุ้งงัวพี่น้องเลย นานๆเราได้กินทีไง
อยากอายเล็บจังเลยอ่ะ ดำหมดเลยอ่ะ
ฮะ
หมึก
ลองชิมดูเธอชิมดูแล้วเธอจะร้องขอชีวิตจะได้มันตอนเย็นเนาะ
ลองขออีกแล้ว
แล้วเธอกินแล้วเธอจะร้องขอชีวิตเลย
อืมอืม
เอ้าแล้วลองเคี้ยวดูอย่าเพิ่งลืน
อืมกรอบมาก
ลองเคี้ยวอีกนิดนึง
หวาน
มันจะไม่รู้มันหวานอะไรหวานออกมาแบบหวานแบบหวานมากเลย เมื่อกี้เอาอันเล็กตอนนี้เอาอันใหญ่แล้วนะ แซ่บไปดิ หวานมากคุ้มอยู่
จวบ จวบ
กิโล200กิโล380ตัวนี้
ซื้อเลย อืมผัดตอผัดตอ
เอาต่อมาให้พี่หน่อย
อืม ต้องขอโทษอภัยเล็บเสียมนะจ๊ะ เล็บดำ
น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นสีอย่างนี้ก็มีนะครับแต่เราไม่กินนะครับผมไปกินอันตัวนี้มามันอร่อย
อืม
เจ้าด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าหมึกมันพ่นใส่เมื่อกี้หมึกเป็นๆแล้วมันพ่นใส่
เสื้อตรงนี้คงไม่ได้ใส่แล้วล่ะ ทุ่มเทให้กับหมึก
หวานขนาดครับหวานกรอบ หวานนี่แล้วกรอบแล้วก็
อู้อากาศดีโห
กินหอยนางรม
หอยนางรมก็มี ดูปองคุณด้วยนะ
กับไปตัวดำแน่นอน
อันนี้เขาเอาอย่างล่างออกคือตัว หมึกมันเนี่ย
ใครอยากกินสุกก็ แต่ว่าถ้าเป็นหมึกหอมเมื่อกี้ กินแบบเฉยๆอร่อยกว่าครับ ไม่ต้องย่างอร่อย หวาน ถ้าเอาแช่โซดาอีกตัวน่าจะกรุบกว่านี้เนาะ
ไม่มีโซดาไหม
ไม่มีเราไม่มีใครกินอ่ะโซดา นี่พี่น้องก็นั่งกินกันไปชมบรรยากาศอย่างนี้นะครับหั่นมือให้หน่อย
หั่น
หั่นเป็นชิ้นๆแบบเมื่อกี้อร่อยเดียว อร่อยมากด้วยไม่ต้องย่างเลยตัวเนี้ย กินอย่างนี้หมดเลย เดี๋ยวตอนนี้เอาใส่น้ำแข็งตรงนั้นก็ได้นั่นแหละเอาใส่ในถาดนั้นมันเป็นน้ำแข็ง
ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆคำโต
หวานมากแล้วก็กรอบดีถูกใจครับ คนดอยมาเที่ยวทะเลเนาะ
ใส่น้ำแข็งไปเลย ตัวๆเลยนะ
พอดีพอดีคำหน่อย นั่นแหละหวานหวาน นี่แหละ ข้างล่างมันเป็นน้ำแข็งครับนี่กินกับเจียวอันนี้
เอาเลยเอาเลยอย่าแกะสตรอให้
เราจะกินกับอันนี้ก็ได้ แกสตอหน่อยนี่โอ้ใสๆครับ พ่อคุณ
บางคุณคะเป็นไงลูก
พักเบรกพักเบรกมานี่กันกินมากินนี่ก่อน
เออคักแท้ดอก บางคุณเนี่ยตัวใหม่ๆจะโตเนี่ย
โอ้ หวานมาก จะกินไหมเดี๋ยวกินรอกินหมึกย่าง
เรากินยากหรือว่ายังไง
กินหมึกน้ำดำดีกว่าอร่อย ก็กินหมึกย่าง
อะไร
น่าจะ
นี่มาใหม่อันนี้
ซื้อมาอีกนะ
ขอนั่งกินกันเด้อ
กินเลย
เฮ้ยเอาจริงกันนะ เฮ้ย จับเล่นๆเฉยๆใช่ไหม
ชิมดู กินกับสตออร่อยเลย
อร่อยมาก
นี่ทำไมไม่แกะนี่แกะใส่จาน กินเลยเนี่ย
หอยนางรมสดๆครับ
มันถือว่าได้ย่างแล้ว <laughs>
เทน้ำทิ้งก่อน
สงสัยแม่จะได้บริจาคเสื้อตัวนี้รับของคุณ
มาทะเลทั้งทีต้องจัดเต็มๆ
วัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่เอาครับ
สวัสดีจ้า
เจอ FC คน อำเภอพานครับ
โห
คนเจียงไฮ้ FC คนเจียงไฮ้เหมารถตู้ไม่เอาเหมือนกัน
เจียงไฮ้ด้วยกัน
ไปซื้อมาแล้วครับเนาะอาหารทะเลเนาะอ๋อครับ มากินด้วยกันก็ได้ครับเนี่ยมึงช็อตมึงช็อตครับ
<laughs> อันนี้กำลังซาซีรีส์อยู่สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ครับไอ้สวัสดีครับ ดีครับ คนจำรถตู้โรงเรียนได้ครับคนอำเภอพานพี่น้องไม่เอว ช่วงนี้มันช่วงปิดเทอมอะไรเงี้ยนะเขาก็มาเที่ยวกัน
คน ค่ะ ก่อนที่จะเปิด
ขอบคุณครับไอ้สวัสดีครับ ครับ มันยังไงว่าบรรยากาศดีนะ เขาก็บอกลุงเด่นมาเที่ยวทีมานั่งกินกันอย่างนี้เหรอ
โอ้
ก็เราก็
<laughs>
เราสไตล์บ้านทุ่งอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ไปแล้วครับนี่ พี่น้อง เราก็สไตล์บ้านทุ่งครับพี่น้อง ทุ่งของจริง
โอ้มังคุด <laughs> ที่จริงมาอยู่ตรงนี้ก็ดีนะเขามาขายของขายนั่นขายนี่
ยายมาเลยยาย มาดูหน่อยกิโล25 บาทเหรอ <coughs> ขับมาใกล้ๆเลยยาย
ระวังระวังค่ะไม่ต้องลงมาก็ได้ ขับมาเลยค่ะ
ดูได้ชิมได้
อ๋อดูได้ชิมได้โอ้ค่ะ
สวนเอง
อ๋อปลูกเองเหรอคะ
เอาสัก4 โลแล้วกันช่วยยายเอา4 โล ยายตักให้เลย4 โล
สั่งก็4 โล
ช่างมา4 โล
เดี๋ยวชิมได้หนู
ชิมได้ชิมได้ชิมได
เอามาชิมหน่อยลูกหน่อยสิไอ้เป็นมั้งคุดจากจันทบุรีมั้งเนาะ
บ้านเรานี่เอง
อ๋อจากระยองเลยนะโอ้ กิโล25 บาทเองพี่น้องปาดชิมเลยสดๆดู
ขาย 25 บาทสวนเอง
ช้าช้า ช้าๆโอ้นี่มังคุดเขาเรียกมังคุดแก้วเปล่าอย่างเงี้ย
ไหน
เนี่ยที่มันเป็นสีอย่างเงี้ย
มันมีแก้วมังนึง
มีแก้วแก้วนี่ก็อร่อยกรุบๆดีผมก็ชอบผมว่าไอ้แก้วแก้วนี่แหละ
ชอบกินแก้วกัน
ครับลองชิมเลย
นะมาทำกินกันเองนี่นะ
ครับอยากได้บรรยากาศแบบนี้ครับ
หวานค่ะลุง
หวานสวนเอง
เอา4 โล4 โล 4 โลจ้ายาย แล้วปอกดูอีกลูกหนึ่งนะเราเขากินลูกอีกลูกหนึ่งให้ปานพ่อพี่ลูกหนึ่ง
น้ำมันหน่อย
ขอบคุณค่ะยาย ปลูกเองเลยนะเนี่ยหวาน
เอาปาดลูกนั้นให้ดูหน่อยดิ
เพราะว่าเราต้องเลือกของดี
ครับ โอ้โห โล25 บาทพี่น้องมาถึงนี่ดูสีมันครับโอ้โห
ถุง10 โล250
ถุงละ10 โล250 บาท
10 โลก็ไปไม่หมด
โอ้น่ากินนะหรือว่าจะเอา10 โลดีว่าไปให้พ่อด้วยนะ
เอาไหมเอา10 โลก็ได้เราเอาเชือกรัดใส่บนหลังคา
ราคาไม่ได้ละมันร้อน
เอา
หรือเอา10 โลดีว่าเอาไปไว้ตรงไหนดีวะมันไม่มีที่ไว้ใต้บ่อได้อยู่มั้ง
ใต้บ่อก็ไม่ได้เพราะว่ามันต่ำ
ได้อยู่เราก็แบ่ง2 ถุงเอาอะ
มันคืออะไรลูกกินไปเรากินไม่ได้
หมึกช็อตเอา4 โลแล้วเนาะ แต่ก็แอบเสียดายนะครับกิโล25 บาทพี่น้องดูสีสันมันเนี่ยนะดู น่ากินมากหอยนางรมนี่หอยนางรม100 บาท หอยนางรม100 บาท
โอ้คุณยายมาแล้วมาแล้ว
มาเริ่มเลยโอ้สดๆจากสวนของยายเองเลยยายครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
หวานมากเมื่อกี้ชิมแล้วอร่อย
หวาน
หวานดี
หวานตื่นเอามา
ประมาณเท่าไหร่
เอาเก็บมาได้30 กว่าถุง
30 ถุง
จังหวัดนนท์เหมาหมดเลย
คนจังหวัดนนท์เหมาหมดเลยโอ้มันอร่อยเนาะกิโล25
เขาเหมาไปขาย
คุณยายปลูกกี่ไร่คะ
เกือบ10 ไร่อะ
70 ไร่
เกือบ10 ไร่
70 ไร่
70 ไร่ก็รวยสิ
ขายสวนเลย
จ้าขายสวนเลยโอ้
ขายสวนเลย
ขายสวนเลยใหญ่ เอามาดูมือเรามือเรา นี่
น่ารักอ่ะคุณตาคุณยาย
ใครอยากกินย่างสุกแล้วอ่ะสุกแล้วจ้า
มาแล้วค่ะ
กำลังกรอบจ้า หมึกช็อตเรากินเยอะ
ๆอุ้ยร้อน
หมึกย่างกินที่ไหนก็ได้หมึกช็อตเนี่ย เราอยู่มาจากดอยเราก็ต้องกิน ให้มันอิ่มโอ้โห มือมองฟ้า
พิษของหมึกช็อตทำให้ละเมอ
มันเป็นอะไร
อะไรอ่ะ
เผ็ด
เผ็ด
อ๋อ
โอ้พี่น้อง
เมื่อกี้รถไอศครีมมาทำไมไม่ซื้อ
ไม่รู้
หวานจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปพี่น้องเอ้ยกรอบ
ไปเล่นทะเลต่อแล้วนะ
อย่าไปเล่นไกลเกินนะกินก่อนกินก่อน
มากินมือก่อนนี่กินให้มันมีแรงก่อนเดี๋ยวมันจะไม่มี
ตั้งแต่กินน้ำอันนี้ก็ไม่อยากกินละโคตรเค็มเลย
น้ำอะไรอ่ะ
ไปกินน้ำทำไมตรงนั้น
เอาน้ำทะเลเนาะ ใครบอกให้เธอไปกินน้ำทะเล
มาถึงทะเล มันก็ว่ายมันก็แอบกินนะสิดำหัวมุดหัวโผล่นั่นอยู่ ไปอ่ะน้องฝ้ายชิมให้ดูหน่อยสิตรงหัวมันแหละเอากรอบๆเลย
โอ้โห
โอ้
อีหยังหลัดตา
ตามัน
ตามันออกก่อน
ก็เก็บบรรยากาศยาวๆให้เพื่อนได้เห็นนะครับเราปีหลายปีแล้ว3 ปีแล้วมั้ง4 ปีเราไม่ได้มาเทศทะเล
3 ปีที่ไม่ได้ทะเล
ครับเอาชิมดูกรอบๆเลย อันนี้กับไอตัวนี้อันไหนจะอร่อยกันเธอลองชิมดู โอ้น้องฝ้ายติดใจน้ำจิ้มดำครับ
จิ้มน้ำดำ
น้องฝ้ายติดใจน้ำจิ้มดำน้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีไม่ชิม
อืม อืม อันนี้ก็อร่อยอีกแบบนึงหอมเลย มันจะหอม
หอมเนาะ
หอมหวานกรุบ
อันเดี๋ยวชิมหน่อยสิ
อร่อย
จะกรุบขนาดไหนอ่ะ คือเน้นความสดอ่ะเนาะ ผมขอหมึกน้ำจิ้มเดิมนี่แหละ
หมึกดำ
ไม่เป็นตอนเย็นเนาะ ตอนเย็นมีอย่างนี้เนี่ย สวรรค์บ้านนาอยู่ไหนเนี่ย
ถ้าเรามีที่จอดรถพักเลยเราอยู่ตรงนี้เลยก็ได้นะลุงเนาะ
มีอยู่เมื่อกี้ไป survey ดูแล้วเมื่อคืนเรามาดึกเงียบมากไม่มีคนเลย แตกต่างกับตอนกลางวันเยอะมาก อร่อย แต่พี่
หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้
กินเลย แต่เพื่อขอเรื่องนึงก่อน
กินไอ้หอยนางรมให้ดูหน่อย
นะ แล้วกินหอยช็อต
ครับ เออ
ยังมีตัวเยอะ
ปลาคุณไม่หอยนาง
หอยหวาน หอยนางรมมั้ง
อ่ะเดี๋ยวชิมหอยนางรมกัน
กิ้ง กิ้ง ไม่ใช่ช้อนอ่ะ
อันนี้น้ำทะเลใช่ไหม
ชิมความหวานดู ตามด้วยพริกเผา ว้าว
หยุดไม่ได้
กระถิน
อะไรบินได้วะนั่นน่ะ
มา
นู่นน่ะขาวๆบินได้ยกหน้าค้างเลย
โอ้อร่อย
เฮ้ยไม่ขยับ
โอ้โห
ใส่น้ำจิ้มดำครับ ว้าว
<laughs>
Family ตลอนทัวร์นะกับครัวลุงเด่นก็กินกันประมาณนี้ก่อนนะ เราจะไปกินบุฟเฟ่ต์เราจะไปกินอะไรรู้ก็หาสถานที่ยังไม่เจอ ไปจองอันนั้นไว้ก็ไม่ทันเขาอะจองอะไรนะ
โรงแรม
จองโรงแรมกับที่พักที่จันทบุรีครับเป็น
ที่เป็นบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ต์ไปกินนอนดูปูเลยเขาบอกหัวละ1,500 1,600กันแหละ
ไปดำน้ำดูปะการัง
ก็จองมา3 วันแล้วมันคืออย่างเมื่อกี้นะ FC เราคนเชียงรายคนเชียงใหม่คนทางเหนือก็มาเยอะครับเขาช่วงปิดเทอมแล้วเขากำลังแบบ เขากำลังมาท่องเที่ยวกันน่ะ
พาลูกพาหลานมาเที่ยว
แล้วประเทศมันกำลังเปิดด้วยก็เลยแบบ คนก็เลยจะเยอะเขาจองกันเต็มหมดอ่ะเขาจองกันเป็นเดือนครับ เขาจองล่วงหน้ากันเป็นเดือน
คุณนี่ไง น้ำจิ้มของคุณเรา
อย่าไปเล่นอย่างนั้นอย่าไปเล่น
กำลังสำรวจอยู่
ของกินอ่ะ สำรวจอะไร
สำรวจดูอะไรล่ะ
เอามากินอันนี้เหรอ โอ๊ย โอ๊ย เป็นกินกับใบโหระพากับสตอเลย
เอามันไปขึ้นทะเลได้ไหม
กินกับสตอ
แม่เอามันไปขึ้นทะเลได้ไหม
อย่าไปเล่นกินแล้วกิน
ดึงไม่ได้ไม่ชอบอันนี้มันเหนียว
ไม่ว่ากันแล้วนะ แล้วแต่ความชอบ
หอย
กินเล่นเฉยๆก็กรอบครับ
เหนียว
ครัวลุงเด่นสัญจร Family ได้
แบบ
Family สัญจรหรือเปล่า
อันนี้หวานมากเลย มะนาว
เดี๋ยวเขากินหัวหมึกนะหัวหมึกสด หนวดมันยังดึงอยู่อ่ะ กินชีวิตธรรมดา เดี๋ยวเลย
แต่สวยน้ำดำมาได้นะน้ำดำอร่อยกว่าเนาะ
ให้ผมเนาะ ดุด มือคนดุดน่ะเพดานปาก เฮ้ย มันกินนี่เหรอ เออกินได้บ้างสิ
ไหน
ของคุณงอมใส่กับไอ้ สดอ่ะ
มันอร่อยนะมันหวานบอก ต้องเขาเอามึกไปให้น้ำเนาะ น้ำต้มน้ำซุปอะไรนะน้ำซุปหมึก
น้ำดำ
ดำ
หวานเลียน้ำ
เหมือนเวลาใส่น้ำจิ้มลูกชิ้นเลย
ซอยจุพี่น้องมาเด้อซอยจุป่ามึกครับซอยจุมึกครับ
แม่ไปเอากระดาษที่คือ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะกินอีกวันหนึ่งพี่พรุ่งนี้จะซื้อมาซอยจุจริงป่ะ เนาะ อยากกินอยู่อยาก กินให้มันอิ่มๆกินพรุ่งนี้หาซื้อกินอีกวันหนึ่งครับเอาแบบเอามาซอยจุนี่แหละ
อันนี้คืออะไร
เอาหมึกโดยเฉพาะ ไส้มันไข่มันไม่เป็นไรไข่มันกิน
กินไม่ได้อะ
ต้องเอาให้มันสุกก่อนนะ จะเลี่ยนกันอันนี้มันต้องกรอบๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่รสโอเลี้ยงไหมล่ะ
อืม
เธอก็โอเลี้ยงใช่ไหม
ใช่โอเลี้ยง
มันซีอย่างนั้นนะ
มันเป็นน้ำไง
เดี๋ยวเขา
ใช้วาซาบิโบโบบลูอ่ะ
อืม
ใส่นิดหน่อยเอง
อร่อยนั่นน่ะ ใส่อีกก็ได้อร่อยอีก
หนูไม่อยากเจ็บตูด
หอยนางรมน้ำดำพี่น้อง
อร่อย
ปัญหาเลย
ไปซื้อหอยนางรม100 บาทเขาแถมเครื่องให้ด้วย
เฮ้ยมึงไม่นะมึงไม่บัง แดกน้ำปุ๊บปะปุ๊บปะอยู่ ร้อนเหลืองเลยครับ
เมื่อไหร่วันนี้หน้าโบ๊ทจะมา
มันมีอยู่เหรอคนฝั่งนี้มันไม่มีบานาน่าโบ๊ทนะ
ก็ไม่มีก็มาที่รับตาคน
เราต้องไปหาดอะไรนะป้า
เป็นแม่น้ำพึง เดี๋ยววันนี้เที่ยวหลายหาดอยู่ แล้วก็จะกินหมึก เดี๋ยวพี่จะเอาหมึกมาพรุ่งนี้ซื้อหมึกมาก้อยไหม ซอยจุ่ะกับเพี้ยผมอ่ะ
เอาเลย
เออนอนลาบ ก้อยหมึกซาหมึกครับ ซื้อหมึกตัวใหญ่ๆที่มันเป็นๆอ่ะแต่เอาหมึกหอมไหมนะเอาหมึกตัวนี้นะ
กินก็นี่ไป
หมึกกระดองไหมหมึกกระดองก็ต้องเอามาย่าง อร่อยเฮ้ยอร่อยมาก หอมมาก
นะ กลางคืนเห็นบานาน่าโบ๊ทท่อมากดีสุดก็ไม่เจอ
ไม่มี
เขาลากไปหาดนั่นแหละที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆ
ก็เรามาตรงเนี้ย
เราไม่มาแล้ว
เดี๋ยวปองคุณเอาเครื่องสแกนโลหะไปตรวจดีกว่า
ตรวจหาทองอ่ะป้า
ตรวจหาทอง
มีเหรอ
นี่ดีที่เราไปนอนเกาะเสม็ดอะไรเนาะ
หมายถึงเครื่องตรวจ
นี่สิ ที่เราไปนอนเกาะเสม็ด เขาบอกนักท่องเที่ยวจีนบางทีใส่เพชรใส่อะไรมาแล้วมันหลุดมันก็หาไม่เจอ งมหา
หนูเคยเอาไปตรวจอยู่โรงเรียนอันบ้านลงไว้เจอเงินของสมัยอันนั้นเลยนะ
หอยอ้วนๆ
2552ได้ไหม
ดีไม่ซื้อถูกกิโลมาเนาะ หอยอ่ะ
คือลุงเด่นหิวข้าวเอาแต่ถุงใหญ่ๆเอาเยอะๆ
ยายมีโอเลี้ยงไหมครับ
เอาน้ำบางคนเดินไปซื้อก็ได้ไป
เอา น้ำโคก2 ถุง ครับ ข้าวครับ3 แก้วก็ได้
น้ำแก้วเลย
ก็คุณไม่อยากกินเลย
จ้า
โอ้มาแล้ว ชื่นใจมาก
อืม
ก็พี่น้องเดี๋ยวกินกันไปยาวๆเนาะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนต่อก็ต้องรอติดตามนะครับนานก็มาถึงจังหวัดระยองทั้งที
ค่ะ
เอาให้มันระยองฮิ จริงๆเขาต้องมีคำว่าฮิถ้าระยองเนี่ย คนท้องถิ่นเขาจะพูดกันประมาณนี้
อืม
ก็
อร่อยหยุดไม่ได้เลย
อะไรอยู่ข้างใต้ข้างเนี่ย
ต่อไม้
จะไปเที่ยวไหนต่อก็มีหลายเกาะแล้วหรือว่าจะเป็นเที่ยวเกาะก็ได้นะเนี่ยเกาะนั่นเกาะล้านอยู่ข้างหน้าเราเองครับ
ค่ะ อ้าวข้างล่างก่อนร้านเหรอ
เกาะล้านใช่ป่ะเมื่อกี้ตอนที่เราไปขับรถไปเช้ามันมีท่าเทียบเรือเขาบอกไปเกาะล้านน่าจะใช่แล้วตรงนั้นนะครับ
อืมก่อนร้านเราเคยไปเที่ยวตอนบางคนเล็กๆนี่ น้องคุณเคยไปไหม
อันนั้นง่ายเหมือนเป็นเรือท่องเที่ยว
ที่เราเช่าเรือสปีดโบ๊ทไปบางคนจำได้ไหม
อืมนั่นแหละ
ที่มากับป้าจิ๋วอ่ะ
ที่เราขี่สปีดโบ๊ท
ไม่ใช่เกาะล้านเกาะเสม็ด
อืม
เกาะล้านอยู่พัทยานู่นอันนี้เกาะเสม็ดมั้งเกาะเสม็ด
ก็ถึงว่ามันอยู่ชลบุรีไม่ใช่เหรอ
ครับ
อยู่
ก็เป็นยังไงพวกคุณแซ่บบ่ แซ่บถูกใจอยู่นะครับพี่น้องก็กินกันไปยาวๆครับ ก็ไปแล้วมั้งเนาะ
ค่ะไปแล้วค่ะคลิปนี้ยาวแล้ว
เดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางกันต่อนะครับจะไปที่ไหนรอติดตามนะครับพี่น้องใครชอบก็อย่าลืม
เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำทะเล
จะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Family ตลอนทัวร์กับครัวลุงเด่นขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครั
ค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปองคุณด้วยนะ
ลีลาลีลาเหลือเกิน
ยังไงต่อ
ลีลาเหลือเกิน
อืม
อะไร
<laughs>